ออย ขอกินกล้วยหน่อยดิ กล้วยหมดแล้วอ่ะบอส ทำไมหมดแล้วอ่ะ สภาให้เพิ่มมาตั้งสามเครือ สามเครือนั้นหลีดกินหมดแล้วอ่ะ แต่ยังเหลือมังคุดนะ เยลลี่ กล้วยตั้งเยอะแยะหายไปไหนหมดวะ แดกหมดละ กูกินทั้งเปลือกด้วย พวกแกยังยอมให้พวกนี้แย่งกล้วยพวกแกกินเหรอ กินแต่มังคุดไม่เบื่อกันบ้างหรือไงอ่ะ ไม่รู้สึกอะไรกันเลยเหรอวะ ก็กินไปแล้วให้ทำไงวะ ลองกองก็มีทำไมไม่กินอ่ะ อร่อยเหมือนกันนั่นแหละ ลูกออกมา ใครเบื่อมังคุดลูกออกมาเลย ลูกออกมา เออ strong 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 อีกลูกออกมา strong ไม่ได้กินกล้วยแค่นี้ทำไมมึงเดือดจังวะ มังคุดกับลองกองมันไม่อร่อยตรงไหน ก็มังคุดกับลองกองอะ ปลอก เปลือกยากยากเชี่ยอะไรหมุนหมุนเดี๋ยวมันก็ออกแล้ว ลองกองมึงก็บีเอาสิห่าเอ้ย